หมอมีเกร็ดความรู้ที่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะครับ โดยเฉพาะชาวไทยเนี่ยจะรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือตัวผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวที่เรียกว่าดิวนะครับ จริงๆมีหลายอย่างที่คนไทยเราเข้าใจผิดเกี่ยวกับพืชผักผลไม้หรืออาหารที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ หลายอย่างไม่ได้มีต้นกำเนิดในประเทศไทยรวมถึงผักชีลาวด้วยนะครับ ชาวยุโรปเนี่ยจะเรียกผักชีชนิดนี้ว่าดิวนะครับ หมอพยายามหาข้อมูลแต่ว่าไม่พบข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แต่เชื่อว่าในช่วงสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดครองประเทศสปป.ลาวนะครับ ก็น่าจะได้นำตัวผักชีชนิดนี้เข้ามานะครับ ที่เรียกว่าดิวนะครับ ก็ได้เข้ามาในประเทศไทยนะคนไทยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าผักชีอะไรนะครับ พอมีดิวเข้ามาก็เลยเรียกว่าผักชีลาวนะครับ และอันนี้ก็เป็นผักชีไทยที่เรียกว่า coriander นะครับ ตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้เป็นต้นกำเนิดไม่ได้เป็นจากไทยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นผักชีที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นชนิดแรกๆนะครับ พอมีผักชีเข้ามาหลายชนิดเราก็เลยต้องเรียกแยกออกมาว่าผักชีไทยนั่นเองนะครับ หรือว่าบางประเทศก็เรียกว่า cilantro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ก็มีถิ่นกำเนิดในประเทศทางแถบอเมริกาใต้นะครับ จะมีลักษณะเป็นใบแบบนี้ คนอีสานหรือเมนูอีสานก็ใช้กันเยอะนะครับ เอาไปทำลาบ เอาไปทำต้มแซ่บนะครับ หรือเอาไปทำต้มยำต่างๆนะ ผักชีใบเลื่อยที่ฝรั่งเรียกว่า culantro นะครับ หรือว่า stinkweed นะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะใบคล้ายๆกับสาหร่ายนะครับ ก็เลยเรียกว่า stinkweed หรือว่า cilantro ก็ได้นะครับ หรือว่าผักชีใบเลื่อย ก็เป็นที่มาที่แปลเป็นไทยว่าผักชีใบเลื่อยนั่นเองนะครับทำไมหมอถึงอยากสนับสนุนให้เรียกผักชีใบเลื่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีร้านอาหารฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยเยอะนะครับ แล้วก็มีการใช้ใบผักชีฝรั่งที่เรียกว่าพาสลีย์นะครับ ฝรั่งเองบางทีก็เรียกว่า frizzy parsley นะครับ ที่แปลว่าหยักหยักหยิกหยิกนั่นเองนะครับ frizzy ที่แปลว่าหยิก แต่ทีนี้ฝรั่งพอเขาพูดสั้นๆเนี่ยบางทีเขาก็พูดย่อเป็น frizzy นะครับ แต่ฝรั่งเขาจะเข้าใจกันเองนะ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการอาหารนะครับ ที่ไปคุยกับเชฟฝรั่งเนี่ยจะสับสน เวลาที่เชฟฝรั่งเขาพูดเรื่อง frizzy เนี่ยคนไทยเราจะงงนะว่าจริงๆเขาหมายถึงพาสลีย์หรือว่าผักชีฝรั่งนั่นเองนะครับ แต่คนไทยเนี่ยยังไม่มีชื่อไทยอย่างเป็นทางการ ก็ยังเรียกทับศัพท์ว่าเป็นใบพาสลีย์อยู่นั่นเองนะครับ แต่หมออยากจะรณรงค์ให้เรียกว่าผักชีฝรั่ง เพราะว่าใบเขาเนี่ยจะคล้ายๆผักชี แล้วก็เขาก็เป็นผักชีฝรั่งจริงๆนะครับ เพราะว่าต้นกำเนิดก็มาจากทวีปยุโรปนั่นเองนะครับ หมอก็คาใจเรื่องของผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยมานานแล้วนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟัง และอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับ ที่เรียกว่าผักชีล้อมนะครับ ฝรั่งจะเรียกว่า fennel นะ จะเป็นผักชีที่คล้ายๆเป็นใบเรียวๆยาวๆนะครับ ก็มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวนะ ตัวนี้มีถิ่นกำเนิดใน ประเทศออสเตรเลียนะครับ ฝรั่งจะเรียกว่า fennel หรือว่า water dropwort นะครับ ก็มีการนำเอามาปลูกในประเทศไทย แล้วก็มีการเอาไปใช้ในเมนูอีสานอีกแล้วนะครับ หรือว่าบางทีก็เอาไปรับประทานสดนะครับ และรับประทานกับอาหารเวียดนามอีกด้วยนะครับสำหรับตัวผักชีล้อมตัวนี้นะครับ หลายคนที่ยังไม่ทราบก็คิดว่าเป็นผักของเมืองไทยอีกแล้วนะครับ สรุปว่าในตระกูลผักชีทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีต้นกำเนิดในประเทศไทยเลยนะครับ มันก็เหมือนกับคนไทยเราเข้าใจผิดในเรื่องของพริกไทยนะครับ พริกไทยจริงๆมีต้นกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับ แล้วพอเข้ามาในประเทศไทยเพื่อกันไม่ให้สับสนกับพริกแดงหรือพริกขี้หนูนะครับ ก็เลยเรียกพริกไทยว่าพริกไทยนั่นเองนะครับ